ยำหมูยอจ้า สิยำหมูยอพี่น้อง ใส่เครื่องพริกไปเลยจ้า โขลกพริก อยากกินยำหมูยอ เอาน้ำปลาไปไหน น้ำปลา เอาใส่พริกใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า หมูยอกับวุ้นเส้นพี่น้อง วุ้นเส้นอยู่ข้างล่างนี่ ใส่เครื่องลงไปเลยจ้า ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยจ้า เอามะนาวไปใส่ด้วยพี่น้อง โอ้ย ที่บัง จานบังบ่ หอม จริงๆ ต้องมีอันนั้นใส่พี่น้อง ใส่ต้นหอมอย่างเดียวค่ะ ผักชีบ่ได้ใส่ เส้นอยู่ข้างล่างค่ะ โอ้ย มะนาวขึ้นหน่อยเถอะ พอบ่มะนาว เดี๋ยวไม่พอเขาว่ากันใหม่ ลูกเล็กจังเลย มะนาวพอไหมเนี่ย จะเปรี้ยวไหม ลองก่อนเนาะค่ะเนาะ หมูยอ อะไรนะ หมูยอกับวุ้นเส้น เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไป ลองดูก่อน เปรี้ยวเกินไปก็อันนี้ไม่ได้อีก แก้ไขไม่ได้อีกเนาะ นี่มะนาวสองลูก เดี๋ยวเอามาสองลูกก่อน ช่วงนี้มันก็มะนาวบ่ค่อยแพงเนาะค่ะ ล้างมือก็ต้องล้างมือก่อน แสบมือ ล้างมือก่อนแล้วค่อยคนจ้า คนเลยพี่น้อง คนเลยจ้า นี่ไงวุ้นเส้น โอ้ เครื่องสิหน่อยบ่ พริกอย่าบ่ใส่หลายเด้อค่ะเด้อ บ่ใส่เผ็ดหลาย ใส่ลงไปก็คนเลยจ้ะ คนเลยค่ะ นี่ก็สิเผ็ดแล้วนะพี่น้อง นี่วุ้นเส้น ยำหมูยอใส่วุ้นเส้น หลุดไอทวนๆ อยู่ ขาดอีหยังบ่น้อยเนาะ น้ำ โอ้ หลายๆ อย่างก็บ่ค่อยครบปานใดนะพี่น้อง ขาดกระเทียมดองอีกเนาะ กระเทียมดอง พริกเนี่ย ส่ำนี้ก็สิเผ็ดแล้วนะ พริกก็ได้ อันชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะ หมูยอชิ้นใหญ่เนาะ อันใหญ่ๆ นะชิ้นหนึ่ง แล้วก็เลยเอาวุ้นเส้นมาใส่น้ำหน่อยนึง ชิมนะพี่น้อง หมูยอหลายกว่าวุ้นเส้น เอาจ้ะ เอาเดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ชิมก่อนเด้อ อ่ะ โอ้